มาดูปั๊มน้ำนะครับที่ มาเบิ่งปั๊มน้ำในแปลงปลูกหญ้านะครับ เป็นปั๊มน้ำ ขนาด2แรงม้านะครับ ติดตั้งแบบบ้านๆเลยครับ นี่เบรกเกอร์แล้วก็ ใช้ปลั๊กเสียบธรรมดาเลย ปั๊มเป็นปั๊ม2แรงม้านะครับท่อดูด2นิ้ว แต่ว่า ช่างเจาะบาดาลเนี่ยได้ลงเป็นนิ้วเครื่องไว้ก็เลย เอาตามของที่มีเลย พอต้องก็เลยต้องลดท่อดูดเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ทางออกขนาดก็เป็นนิ้วครึ่งคือกันทางล่างให้ มานะครับ ติดตั้งแบบบ้านๆนะครับ ปั๊มยี่ห้อนี้แห้งดีครับ ยี่ห้อยังบ่อ่านบ่ออก มีโรงเรือน มีโรงสูบทำขนาดเล็กทำโรงขอบไว้ กันฝนกัน แดด ต่อสายไฟ เป็นไฟเกษตรนะครับ ไฟเกษตรนะบ่ต้อง มีค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นแผงเบรกเกอร์ต่อแบบบ้านนะครับ ให้สามารถใช้งานได้ครับ ครับ แผงเบรกเกอร์ สายไฟที่เดินเข้ามาขนาด 10 มิลนะครับ 10 มิลสายเมน10 มิล ใส่ แป๊บกาวไนขนาด2นิ้วครึ่งเป็นเสาครับ ทำลงเรือนลงสูบน้อยๆกันฟ้ากันฝนครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีกว่ายกไปยกมาครับ นี่เป็นแปลงปลูกหญ้าปลูกหญ้าสลี หญ้าลูซี่หญ้าลูซี่ กำลังขึ้นกำลังสิขึ้นนี่ ครับ ปลูกไว้ให้งัวมีงัว2ตัว เฒ่ามีงัว2ตัวปลูกแปลงหญ้าใหญ่หนึ่ง เป็นปั๊มญี่ปุ่นนะครับนี่บ่แม่นของจีน ปั๊มรุ่นนี้ดีดีนะ ราคาก็ประมาณ ราคาอยู่ 2,800 ครับ ปั๊มหอยโข่งราคา 2,800 ก็พอใส่2นิ้ว2แรงม้า ติดตั้งก็บ้านๆแต่ว่าก็ให้ ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ต่อสายดินพร้อมเด้อ ป้องกันไฟดูดไฟหัวนะครับ มีการต่อสายดินไปพร้อม เนี่ย ปากแทงกาวล็อต ต่อใส่ดินไว้ ส่งน้ำไปไกลเป็น โอ้ หลายอยู่เด้ครับส่งไกลอยู่เด้60-70 เมตรย้อนอยู่เด้ จริงก็ให้กัน ปั๊ม2แรงนี่ท่อดูด2นิ้วคือการให้ใส่เต็มประสิทธิภาพเลย ต้อง ท่อดูดต้องใส่ตามปั๊มเลย ครับ จังสิมีประสิทธิภาพนะเป็นว่า เอาตามที่สร้างก็ลงไว้ก็เลยต้องจำเป็นต้องลดครับเอาตามของที่มี เกษตรบ้านๆครับปลูกหญ้าเลี้ยงวัว ครับว่างๆจากงาน รถเครนครับ ว่างจากงานขับรถเครน มาทำแปลงปลูกหญ้า เล่นๆครับผม เป็นปั๊มลองอยู่เจาะบาดาลนี่จ้างก็ 4,500 ครับ เจาะกับ โอ้น้ำแห้งกันเนี่ย เจาะลึก40 เมตรครับ ได้น้ำพอใส่เลย สูบบ่แห้งครับ โอ้น้ำแห้งขนาดส่งไกลตั้ง60-70 เมตรได้ครับ ส่งมา แปลงนี่มันยาว มีทุนก็จะต้องก็จะติดว่างรถสปริงเกอร์ครับพี่ทุน แปลงนี้ยังว่าท่านเคยปลูกหยังก็ทดลอง ปลูกหญ้าเบิ่งก่อนผู้เฒ่าว่าปลูกหญ้าเบิ่งก่อน ยังบ่เคยปลูกหยังเลยแปลงพื้นที่หม้องนี้ ครับ โอ้น้ำแห้งดี ครับผม ฝากติดตามเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อกด Subscribe ให้แหน่ ครับ บ่มีคนได้